แล้ววันนี้ขอต้อนรับสู่เกม Wrong floor แปลว่าชั้นผิดนั่นแหละ ซึ่งทำจากคนรัสเซียมั้งโดยท่าทาง แต่วันนี้อยากจะขอบคุณทุกคนนะนะ ที่แบบติดตามเรามาแล้วแบบ ทำให้ช่องนี้มาถึงร้อยซับได้อะคือแบบมันชีวิตมันอยู่ยากเนาะเออมันเครียดแต่ละอย่างการที่แบบว่าเราเห็นอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขเหรอ หรือทำอะไรที่เรามีความสุขแล้วแบบมีอะไรที่แบบ ได้แบบรับอะไรที่แบบตอบกลับกลับมา ตอบกลับเออนั่นแหละ มันก็รู้สึกเหมือนได้กำลังใจนั่นแหละเนาะ ช่วงนี้ก็ยุคยุคที่อยู่ยากเนาะทุกคน ก็นั่นแหละ หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็ ไม่เจ็บไข้ปวดนะ นั่นแหละ คือแบบ ทำโทษ <laughs> เฮ้ยเปิดมาก็มัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมามันเกมแล้วเหรอ อ่ะ โอเค ฉันน่าจะใช้ลิฟต์นะ ว้าว มีรอยนิ้วมือด้วย ใช้ไงวะ อ่ะ คือต้อง โอ้ยหมา ขอโทษนะโบ อ๋อนี่ไง ตัวอีซะด้วยตัวเกมว่าตัวอีนั่นแหละ โคตรชอบเลยอ่ะมีเสียงโบด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะโบเราใจดี เฮ้ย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  อ่าโอเค <laughs> นึกว่าเล็บตกอะ ถ้าเล็บตกนี่คือไม่มีประกันนะ ชั้นไหนอะ ชิบหายละ อย่าบอกนะว่าที่ไปชั้นผิดนี่คือเพราะว่าไม่รู้ชั้นนะอ่ะ ชั้นนี้แล้วกัน อ่ะ โอ้ตกใจหมด <laughs> คือคือแบบจะแคทอย่างอื่นก็แคทไม่ได้อ่า จะแคทอย่างอื่นก็ไม่ได้นะเพราะว่า อ่ะชั้นล่างมันชั้นแปดไม่ใช่หรอทำไมชั้นนี้มันชั้น โอเค กวนละกวนละนี่เนี่ยฮะ มีไฟฉายไหม เออ อ๋อ สะบัดได้ด้วย ได้ยินนะว่าหลายคนบอกว่าเกมนี้น่ากลัว ผมเชื่อละมีเสียงหายใจด้วยอะ อะไรผมเลยพี่ผมผมคนดี เอาไปต่อไม่ได้เหรอ เอา ไปห้องไหนล่ะ เอาเปิดประตูไม่ได้เหรอ พี่เขาไม่ได้ต้อนรับวะ สายยางไปฉีดมันดิ หมอผีหรือเปล่าวะ ใครอะ เข้าคน อย่ามาไม่มีประตูนะแต่ว่ามันแค่มืดเกินที่จะเห็นนะ สักพักแค่ใส่นี่จบเลยนะ อ๋อต้องเปิด generator ซึ่งอยู่ตรงไหนอะมีวอลด้วย เปิดวอลไม่ได้อะ โอ้ตกใจตกใจเงาตัวเอง พี่ คุณจะหายใจมากเกินไปนะเป็นโรคแอสมาหรือเปล่าหาหมอเนาะ เดี๋ยวผมพาไป หอบเหิด ออกกำลังกายครับ สุขภาพดีใช่ไหม หรือเราเป็นคนอีกแบบอะที่แบบว่าชอบสุขภาพแย่อะ ใช่ฉันเข้าใจอะ โอ้ กวนตีน เฮ้ย มีแสงไฟด้วยนะ โอ้ ตกใจหมด พี่เป็นไรไหมพี่ พี่ดู สบายดีนะ ใช่ ช่วงนี้โควิดนะติดโควิดหรือเปล่าอะ หึ ดูไม่ออกวะ พี่แกน่าจะติดอีโบอีโบลา โอ้นั่นไงทางนู้น Hello How are you? No Please help me พี่ลิฟต์พังช่วยผมด้วยได้ไหม มันลิฟต์ชั้นไหนวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไอโบกินอะไรอ่ะ โบมึงกินอะไรอ่ะแบ่งหน่อย โบอุ้ยตกใจ โอเคสวย ตู้พวกนี้ไม่ได้ไว้หลบนะ ไม่ให้หลบซ่อน ถือว่าดี อ่า โอ้ hello เออ nice to meet you too เออ ใช่ นั่นมันส่วนไหนของร่างกายวะน่ะ เฮ้ย ผัดผัดพริกเหรอ ผัดพริกเขียว เฮ้ย เป็นแต่แซบ เออไม่ ไม่แซบเลย ขอโทษ อ่ะขอโทษครับสำหรับคำหยาบ โอเค ไอ้จิมมี่ เหมือนว่าฉันจะรู้เหรอฆาตกรนายคือใคร ใช่แล้ว มันคือโควิดไงล่ะ ไม่ มันไม่ใช่โควิด What? What is this? Attention. อ้าว <laughs> คำเตือน ตอนนี้น่ะ มีฆาตกรผีบ้าอยู่คนหนึ่ง เหมือนจะมีผีบ้าอยู่คนหนึ่งนั่นแหละ maniac ความสูงอยู่ที่สองห้า สองจุดห้าเมตรเดี๋ยวสองจุดห้าเซนติเมตรเฮ้ยเดี๋ยว สองจุดห้าเมตรเลยเหรอ ไอ้คนหาอะไรสูงขนาดนั้นวะ อายุสามสิบปี ราวๆสามสิบปี บาดแผลเต็มร่างกาย ไร้บ้าน อาจจะหลบในบ้านตึกร้าง โอเค ลาก่อนนะ จิมมี่ โอ้ เยอะจิมมี่ อ๋อนี่สินะบ้านนาย นายชอบกินพริก ผัดพริกเหรอ ผัดพริกเขียว ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน เราอาจจะมาแบ่งของกันก็ได้นะ กินด้วยกันนะ ใช่ไหม อร่อย อร่อย เรามันคบคนเดียวกันได้ เพื่อนกันก็ได้ อะไรก็ได้ที่ที่ทำให้นายถูกใจ เธอทำอะไรฉันเลย เฮ้ย เราไม่กลัวเว้ย เราคือลูกผู้ชาย โอเค จะบอกว่าคนรัสเซียคนนี้เนี่ย ทำเกมผี ได้ดีมาก คือแบบ สองจุดห้า เมตรเนี่ยเฟี้ยวเกินแล้วนะ ไปไปประกวดความสูงได้นะ พี่ชายผม สองจุดสี่ เมตรเหรอ ก็เออนั่นแหละ เขาเป็นนักบาสเหรอ โอ้ไอ้จิมมี่ กูบอกมึงกี่ทีแล้วเนี่ยว่าอย่าไป อะ โอเคจิมมี่ก็ได้ นายจะกินผัดพริกแกงก็ได้ ฉันขอโทษ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้แหละผมก็มาเล่นเกมผีให้ทุกคนดูนั่นแหละเพราะว่าปกติดี คนก็ชอบดูเกมผีนั่นแหละเนาะช่องผมอะ คลิปเบิร์นไม่ดู เจมี่ เอ้ยยังไม่ตายเหรอ ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ จิมมี่ ไอ้จิมเปิดไฟหน่อย จิม ฮัลโหล อย่าบอกนะว่าจิมมี่หิวเกินไปมันกินผัดพริกแกงมาหลายวันเลยแดกเข้าไปเลย ตอนนี้ฉันอยู่ใน กระเพาะของจิมมี่ ไอ้จิม รู้นะว่านายเป็นคนบ้าแต่นายไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะ ก็กลับมาแล้วครับทุกคน คือรอบที่แล้วไอ้ จิมมัน ฆ่าเรา เราก็ตายถาวรเลย คือเกมน่าจะ crash มั้งเออเกมน่าจะพัง จิม นี่นั่นแหละจิมไม่เป็นไร โดนตบทีเดียวหงายเลยอะโทษทีนะ จะไม่โกงนายอีกแล้ว รหัสอยู่หลังตู้แดงโอเค จิมยังอยู่หรือเปล่า จิมนะ เยี่ยมไปเลยเสียงเพลงดับไปแล้ว คิดถึงของละจิม จิมจะดับไฟเหรอฮะนักดับเพลิงเหรอความฝันเราเหรอ เปิดประตูไม่ได้อีก ถามจริงเกมนี่เคยเปิดประตูได้ด้วยเหรอ โอ้โหจิม ฉันรู้นะว่านายชอบแกง แต่ไม่ต้องขางก็ได้อะ ถึงกับทำประตูพังเลย โอเค หลังตู้แดง ตู้แดงมีที่เดียว ผมว่าจิมน่าจะกิน ผัดเผ็ดเยอะเกินไปอะจนสามารถมีพลังวิเศษตอนนี้ เห็นมันว้าไปว้ามา ทั่วเกมเลย มีเสียงมีคนอยู่ในตู้เหรอเอาเนี่ย รหัสหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โอเคหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่รู้ละ ไอ้จิม พอนะ ไปให้จิมไปก่อน แล้วเราค่อยตามไปโอ้โหกดซูมได้ด้วย ทำไมทุกเกมมันกดซูมได้ ตกใจหมดเลยว่าแขนไอ้จิม มันไม่ได้ชื่อจิมนะครับผมตั้งชื่อไว้กันเอง ผมอยู่โลกมันนานอ่ะคือวันนี้พอดีว่าติดลิฟต์อีกรอบก็เลยต้องมาเจอมันวันที่เป็นวันที่ห้าแล้วมั้งที่เจอมัน ก็เลยคุ้นเคยกับมันหน่อย แต่ขอขอวิ่งละอยู่แล้ว เฮ้ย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  เร็วเร็วเร็ว จิม อย่าเลย ทำไมเราไม่เอาอาวุธไปด้วยวะทุบหัวมันจริงๆก็ตายแล้วล่ะ มาเล่นเดฟไปเลยเหรอวะไม่ตู้ด้วย ไม่กลัวแล้วเว้ยเรามีอาวุธแล้ว ไม่กลัวมึงแล้ว โอเค อย่าบอกว่ามึงกินแกงเยอะเกินไปจนห้องแดงเลยอะ โอเค ห้องแดงเถือก โอ้โห เก้าอี้สวยดีฮะ ไอ้จิม ทำอะไรกูเลย อย่าอย่าเลย อย่าไม่เตะคนละใส่ อย่าไม่เตะ ก็ไม่แต่ยังไม่ลงไม่ใช่หรอวะ เปิดตู้เลยเนาะเปิดมึงอยู่ไหนตู้ กูไม่อยู่แล้ว จิม อย่า โอ้ บอกไปแล้ว อย่ากินผัดเผ็ดเยอะอย่ากินอย่ากินผัดเผ็ดเยอะเกินไปเห็นไหมจิม มันเกิดอะไรขึ้นกับมึงอะ โอเคเดี๋ยวขอกดลิฟต์ก่อนนะวันนี้เราก็คงต้องจากลากันแค่นี้แหละใช่ไหม ใช่ไหม นั่นอะไรอะ ไหนว่าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอวะ จิม ฉันบอกนายกี่ทีแล้ว จิม กูไม่มีผัดพริกไม่มีแกงให้มึงกินหรอก สั่งป้าครับ ซื้อกับป้าเข้าไป อ๋อ อ๋อ ก็เป็นที่อันเสร็จสิ้นนะครับทุกคนก็เหมือนว่าผมต้องการต้องจบการ acting ของผมแล้วสินะ อ้าว หยอกหยอกเอาตรงนะเกมนี้น่ากลัวจริงครับ ผมถูกใจผู้สร้างจริงๆนะที่เขา ทำเกมนี้มา หลอนจริงอ่ะ เป็นเกมสั้นๆนะ แต่ว่าในใจความ ก็คือจิมมี่ชอบกินแกง <laughs> เหมือนว่าตัวละครเราอ่ะจะมาติดลิฟต์ กับคนบ้า ซึ่ง ไอ้คนบ้าคนนี้เหมือนจะเล่นกับ มนต์ดำมั้งไม่ก็เล่นกับซาตานนะ ไม่รู้มันเล่นอะไรของมันแล้วนะ <laughs> แต่ว่าอยากลองเล่นด้วยแล้วกัน ถ้าได้พลังวิเศษอย่างนี้คงดีแหละ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับที่มาดูจนจบคลิป ถ้าดูวิวมาถึงจุดนี้ได้ก็ โอ้โห คุณนี่คือ subscriber ที่แบบยอดเยี่ยมมาก รักคุณเลย เฮ้ย ก็ตามนั่นแหละ ตามชื่อเกม N จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย See you again next time.